สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เพลิน Channel นะคะพาคุณผู้ชมมาที่หน้าสำนักงานเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพามาดูดอกไม้สวยๆที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะจะจัดประดับตกแต่งเป็นประจำทุกปีนะคะปีนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะปีนี้เปลี่ยนรูปแบบนะคะเป็นอุโมงค์ไฟ แล้วก็จัดดอกไม้แบบเรียบหรูเลยนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะเดี๋ยวจะเดินไปค่อยๆนะคะ สัมผัสอุโมงค์ไฟกันที่ในเมืองศรีสะเกษของเราก็มีนะคะคุณผู้ชมคะจะพาไปดูดอกไม้สวยๆนะคะมาดูตอนตอนกลางคืนก็จะได้ประมาณนี้นะคะเป็น feel ของอุโมงค์ อุ้ยต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองห้าหกเจ็ดนะคะมาดูสองห้าหกเจ็ดของปีนี้กัน สวยมากเลยนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะปีใหม่แล้ว พาคุณผู้ชมมาดูดอกไม้มาดูการประดับประดาตกแต่งดอกไม้ของ สำนักงานเทศบาลอำเภอเมือง ศรีสะเกษนะคะสวยงามมากประดับด้วย ต้นคริสต์มาสนะคะ สีแดงสดใสเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของในหลวงของเราด้วยนะคะสวยงามมากเลยประดับประดาดอกไม้ค่ะตรงนี้เป็นจุด check-in จุดนั่งถ่ายรูปนะคะเก้าอี้คงทนแข็งแรงเก้าอี้สวยงามมากใช้สีขาวอ่าเก้าอี้สีขาวนะคะตัดกับดอกไม้สีแดงสีเหลือง สวยที่สุดเลยนะคะปีนี้จัดแบบเรียบๆนะคะเรียบแต่หรูนะคะแต่บางปีก็จะประดับตกแต่งหลายอย่างหน่อยแต่ปีนี้สังเกตได้ว่ามีดอกไม้เป็นโทนอ่าสีสันตัดกันนะคะแล้วก็เล่นระดับสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนู้นกันตอนนี้ประชาชนก็มา ถ่ายภาพนะคะกับมุมสวยๆนี่มาดู ชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะสำหรับเพลิน Channel นะคะดอกไม้กับเพลินนะคะ ไปด้วยกันเลยเดี๋ยวเดินไปดูกันนะคะก็จะเป็น เฉพาะด้านหน้าของสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะที่จัดไว้ให้ประชาชนได้มา ชื่นชมความงามนะคะแล้วก็มานั่งถ่ายรูปสวยๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สวยมากเลย เขาใช้ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสสีแดง ประดับ กับ ต้นดอกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองสีเหลือง แล้วก็แพงพวยสีสันต่างๆค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมาก และตรงนี้ก็เป็นเหมือนของขวัญนะคะ เข้ากับเทศกาลมากเลย เทศกาลแห่งความสุขนะคะ ของขวัญ โอ้มาดูดอกไม้ในเมืองกันนะคะทุกท่าน นี่ที่นี่ศรีสะเกษนะคะ ที่นี่ศรีสะเกษบ้านเราคุณผู้ชมค่ะ นี่คือตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันก็จะสดใสแจ่มใส ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้ยตรงนี้มืดหน่อยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาเดินกลับไป นี่มองหันหันมามองกลับมาตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม แสงไฟและดอกไม้และอุโมงค์ดอกไม้ สวยงามมากค่ะ อยากแช่จมอยู่ตรงนี้นานๆเลย บรรยากาศก็กำลังดีนะคะ คุณผู้ชม ยี่สิบกว่าองศานิดๆค่ะ ช่วงนี้ ช่วงทุ่มกว่า ยังไม่ถึงสองทุ่มนะคะ เพิ่งทุ่มกว่าๆเอง โอ้ย มีความสุขที่สุดเลย มาเลยนะคะ เก้าอี้สองตัวนี้ยังว่างอยู่เลย ใครอยากจะมาถ่ายรูป check-in นะคะ นี่ค่ะ เก้าอี้สีขาว ตัดกับดอกไม้สีแดงสีเหลือง อย่างงาม โอ้ สำหรับคนชอบดอกไม้ เก้าอี้ตัวนี้ยังว่างนะจ๊ะ รอคนข้างๆมานั่งด้วย สวยงามค่ะคุณผู้ชม ว้าว ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสค่ะ เมื่อวานเพิ่ง Merry Christmas ไป เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้า วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ดอกไม้เบ่งบานรอทุกท่านอยู่นะจ๊ะ รอคุณผู้ชมอยู่นะจ๊ะ น้องสีแดงเชียว แดงเขียว แดงเขียว เขียวแดง เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปหาอุโมงค์ไฟอีกรอบนึงค่ะคุณผู้ชม หลังจากเราเดินมาแล้วนะคะ เราก็จะเดินกลับเข้าไปตรงนี้จะมืดหน่อยนะคะ เพื่อให้แสงไฟที่เป็นอุโมงค์โดดเด่นค่ะคุณผู้ชม มีคนมาชื่นชมดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปไฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุ้นๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดินกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่เราเดินมาค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมแวะมาถ่ายรูปได้นะคะ ในเมืองศรีสะเกษของเราค่ะ แล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษ มีแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวจุดถ่ายภาพสวยๆอีกจุดหนึ่งค่ะ ช่วงนี้มีงานกาชาดและงานปีใหม่ของศรีสะเกษด้วยนะคะ เริ่มวันนี้วันแรก ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึง สี่ มกราคมนะคะ เชิญชวนเที่ยวงานที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเราด้วยนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะมาถ่ายรูป check-in สวยๆที่จุดตรงนี้ก็มาได้เลยนะคะ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษ แพนให้คุณผู้ชมดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ ศรีสะเกษยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ